สวัสดีนักเรียนนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่ครูจะลงสรุปให้นักเรียน ใน YouTube เมื่อวานที่ครูลงคลิปแรกนะครับ ครูเข้าไปดูจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยยังมีน้อยอยู่ ดังนั้นแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปชมนะครับ ให้เม้นในช่องใน YouTube ของครูนะครับ โดยเขียนเลขที่ slash ห้องของตัวเองนะครับ ให้ครูทราบด้วยว่าได้เข้าไปดูของครูแล้วนะครับ ทุกคลิปจะมีข้อสอบนะครับ ในคลิปนี้เป็นพัฒนาการของทวีปอเมริกาเหนือนะ เรามาดูว่านักเรียนทราบหรือไม่ว่าทวีปอเมริกาเหนืออยู่บริเวณใดก็ตอบในใจอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือก็ต้องอยู่ซีกโลกเหนือ นั่นก็คืออยู่นะครับในวงกลมตรงนี้ที่ครูวงให้นะครับ อยู่ในซีกโลกเหนือ อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมานะครับ อยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมานะครับ ต่อมาในสไลด์ต่อมา อันนี้เป็นแผนที่เรียกว่าแผนที่ทางกายภาพนะครับ แผนที่โลกทางกายภาพนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ตามหนังสือเนี่ยในทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยเราจะอยู่ในหน้าที่ 137 นะครับ 137 ทวีปอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของโลกนะครับ เป็นอันดับที่ 3 ของโลก ทวีปแรกก็คือที่ใหญ่ที่สุดก็คือทวีปเอเชีย 2 ก็คือแอฟริกานะครับ 3 ก็คืออเมริกาเหนือนะครับ ภูมิภาคของทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ มันแบ่งออกเป็น 2 ส่วน แบ่งเป็นแองโกลอเมริกาและลาตินอเมริกานะครับ ตามลักษณะของวัฒนธรรมนะครับแองโกลอเมริกา ลาตินอเมริกานะครับ ประชากรส่วนใหญ่ในแองโกลอเมริกาเนี่ยเป็นผู้ที่สืบเชื้อสายมาจากชาวอังกฤษมาจากยุโรปอีกแล้ว ซึ่งอังกฤษเนี่ยเป็นชนผิวขาวก็คือชนคอเคซอยนะครับ คอเคซอยนะครับ ประชากรกลุ่มลาตินอเมริกานะครับ ส่วนใหญ่ได้รับอิทธิพลและเชื้อชาติมาจากชาวสเปนนะครับ แล้วก็โปรตุเกสนะครับ ชนเผ่าข้างล่างเนี่ยนะครับ ลาตินเนี่ยจะเป็นชนผิวเหลืองก็คือมองโกลอยมองโกลอยนั่นเองนะครับ มาจากสเปนแล้วก็โปรตุเกสนะครับ สเปนแล้วก็โปรตุเกส สเปนกับโปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติแรกๆที่เข้ามาทำการค้ากับประเทศไทยของเรานะครับ กลุ่มประเทศแองโกลอเมริกาประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดานะครับ ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ส่วนกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาประกอบด้วยประเทศเม็กซิโกและหมู่เกาะต่างๆโดยรอบนะครับ บริเวณนี้ นะครับ หมู่เกาะต่างๆ โดยรอบ เขาจะถือเอาแนวแม่น้ำเนี่ย แม่น้ำตัวนี้นะครับ ในหนังสือของนักเรียนบอกว่าจะถือเอานะครับ แม่น้ำรีโอแกรนขึ้นไปนะครับ เป็นส่วนแบ่ง แบ่งอะไร แบ่งชาวลาตินอเมริกา แล้วก็แบ่งชนเผ่าหรือว่ากลุ่มแองโกลอเมริกานั่นเองนะครับ ก็คือเอาสายน้ำสายนี้เนี่ยนะครับ แม่น้ำกรีโอแลนด์เนี่ย รีโกแลนด์นะครับรีโอแกรนนะครับ เป็นตัวแบ่งเนาะ ต่อมาในสไลด์ต่อมาเนี่ยพูดถึงในเรื่องของทำเลที่ตั้งของทวีปนะอเมริกาเหนือ ซึ่งอเมริกาเหนือเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือทั้งหมดนะครับ ทางตอนเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติกนะครับ ทางตอนเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติก ทิศใต้นะครับจะรดทวีปอเมริกานะครับ ติดกับทวีปอเมริกาใต้นะติดกับทวีปอเมริกาใต้ มีคลองปานามานะครับ แบ่งแนวเขตทวีปเพลงปานามาก็มานะครับ ส่วนทิศตะวันออกนะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ทวีปอเมริกาเหนือมีลักษณะภูมิประเทศแตกต่างกันนะครับ ตามลักษณะนะครับ ตามลักษณะพื้นที่ต่างๆ มีความแตกต่างกัน เช่นพื้นที่ด้านฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ อยู่ทางทิศไหนครับสมมุติว่านักเรียนตอบ ฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกก็จะอยู่ทางฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนั่นเองนะครับ แต่ฝั่งด้านมหาสมุทรอาร์กติกนะ มหาสมุทรอาร์กติกเนี่ยคือทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือนะครับ ส่วนมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยคือทิศตะวันออกนะครับ ในสองส่วนเนี่ยนะครับ มหาสมุทรอาร์กติกและมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมีความเว้าแหว่งนะครับ มีความเป็นเกาะเป็นอ่าวนะครับ เล็กน้อยเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งมันก็คือข้อดี ถ้าเป็นในทวีปแอฟริกา หรือทวีปยุโรปเราจะเรียกว่าฟยอร์ดหรือว่าฟีออสนะครับ ลักษณะที่เว้าแหว่งกันไปเนี่ย มันจะทำให้น้ำทะเลหรือการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายเข้าไปถึงนะครับ ต่อมาเขาบอกว่าการที่ทวีปอเมริกาเหนือมีดินแดนกับติดกับมหาสมุทรทั้งด้านตะวันออกด้านตะวันตก สะดวกต่อการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะครับ มหาสมุทรทั้งสองก็ยังเป็นพรมแดนที่ป้องกันการรุกรานประเทศอื่น ๆ เป็นอย่างดี ครูจิรายุทธก็สอนมาแล้ว ทำไมจึงต้องย้ายเมืองหลวงจากฝั่งธนไปยังฝั่ง พระนครนะครับ ก็เพราะว่ามันมีแม่น้ำนะครับ ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับล้อมรอบอยู่นะครับทำให้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดี เนาะก็เลยย้ายเมืองหลวงไป อเมริกาเหนือก็เช่นเดียวกันนะครับ สาเหตุที่ มีความสำคัญที่มีแม่น้ำเนี่ยกั้นอยู่เนี่ยมันก็เป็นผลดี ก็คือป้องกันการรุกรานจากประเทศต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือมีแม่น้ำสายสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเซอร์เลอเลน แม่น้ำแมคเคนซี แม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับ ประชากรก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างหนาแน่นในบริเวณลุ่มน้ำ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาจะ ดำเนินชีวิตเนี่ยน้ำจะมีส่วนสำคัญที่สุด แล้วอารยธรรมต่างๆ การที่มีคนมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในลุ่มน้ำเยอะๆ มีชุมชนเยอะๆ มันก็จะก่อกำเนิดอารยธรรมวัฒนธรรมเกิดขึ้น นะครับ และมารวมกันเนี่ยยังมีการส่งเสริมให้ปลูกนะครับ การเพาะปลูก การเดินเรือ การขนส่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ของสหรัฐอเมริกามีพื้นที่นะครับ ตั้งแต่เขต Tropic of Cancer นะครับ ไปถึงขั้วโลก Tropic of Cancer ก็คืออยู่ที่ 23.5 องศาขึ้นไป อากาศค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครูเขียนไว้ให้ก่อนอบอุ่น หนาวนะครับ ดังนั้นแล้วอากาศมันจะเป็นแบบนี้ Tropic of Cancer ก็คือเขต Tropic of Cancer ก็คือเส้นที่ 23 องศาขึ้นไปเนี่ย อากาศนะครับจะดูอบอุ่นแล้วนะครับ ไปถึงขั้วโลกเหนือ อากาศก็จะหนาวเย็นนะครับ แล้วก็จะมีชาวเอสกิโมนะครับ สร้างบ้านอยู่นะครับ ซึ่งมีเขตอากาศที่หลากหลาย ส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะครับ รวมไปถึงมีการผลิตผลทางการเกษตร มีแร่ธาตุชนิดสำคัญต่างๆนะครับ มีป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ด้วยสภาพภูมิอากาศของเขา ในส่วนของเรื่องความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ นะครับ ในส่วนของเรื่องของความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เนี่ย ครูต้องบอกว่าเดิมเนี่ยนะครับ มันเป็นพื้นที่ของอังกฤษนะครับ มันเป็นพื้นที่ของอังกฤษ อังกฤษเนี่ยเป็นเจ้าของอ่ะ เป็นผู้ล่าที่ดีมากเลย ล่าทั่วโลกเลยนะครับ มนุษย์เข้าไปตั้งถิ่นฐานอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ โดยอพยพ จากไซบีเรียผ่านช่องแคบเบริงนะครับ เข้าสู่阿แลสกา นะครับ ต่อมาได้แผ่ขยายเผ่าพันธุ์ออกไปยังทั่วทวีปอเมริกาเหนือนะครับ และอเมริกาใต้ มนุษย์กลุ่มนี้มีบรรพบุรุษก็คือพวกอินเดียนนะครับ อินเดียนนะไม่ใช่อินเดียนะครับ ชาวและเอสกิโมในปัจจุบัน ชาวเอสกิโมก็จะ สร้างอุโมงค์น้ำแข็งเนาะอยู่นะครับ ชนเผ่าดั้งเดิมเนี่ยเรียกว่าชนเผ่ามายานะครับ ส่วนคนนี้เขาชื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ส่วนคนนี้ชื่อว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์นะครับ คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ย นะครับเป็นชาวอิตาลี ได้เดินทางเข้ามาพบเกาะนะครับ ที่เป็นหมู่เกาะเรียกว่าเวสต์อินดีสนะครับเวสต์อินดีสเขาเข้ามาเจอหมู่เกาะตรงนี้เนี่ยเข้ามาเจอพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นพื้นที่ ส่วนหนึ่งของเอเชียนะครับเข้าใจว่าเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเอเชียคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยเดินทางเข้ามาในปีคศ 1492 นะครับคศ 1492 โดยคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ แต่เขาก็เข้าใจว่าพื้นที่ที่เขาค้นพบเนี่ยมันเป็นพื้นดินเดียวกันหรือว่าพื้นที่เดียวกันของทวีปเอเชียนะครับในเวลาต่อมานะครับปีคศ 1499 ผ่านมาอีก 6 ปี 7 ปีนะครับ อาเมริโกเวสปุชชีนะครับนักเดินเรือ นะครับนักเดินเรือชาวอิตาลีเช่นเดียวกัน นะครับได้เดินทางสำรวจตามเส้นทางที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยเดินทางสำรวจนะครับเดินทางสำรวจมาแล้วในปีคศ 1492 นะครับคริสอาเมริโกเวสปุชชีเนี่ยก็เดินทางสำรวจตามเส้นทางที่โคลัมบัสเคยสำรวจ จึงทราบว่าแผ่นดินที่พบน่ะเป็นทวีปใหม่นะครับไม่ใช่ทวีปเอเชีย นะครับจึงมีการตั้งชื่อทวีปที่พบใหม่เนี่ยนะครับเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่อาเมริโกเวสปุชชีนะครับ ได้ชื่อว่า อเมริกานั่นเองนะครับอันนี้คือความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลักษณะภูมิศาสตร์หรือผู้ที่ค้นพบนะครับหลังจากที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสได้ค้นพบ นะครับทวีปอเมริกาเหนือซึ่งเดิมเนี่ยเขาเข้าใจว่ามันเป็นเอเชียชาวยุโรปหลายประเทศก็เข้ามามีอิทธิพลมีการอพยพนะชาวยุโรปมาอีกละนะครับชาวยุโรปก็ยังมามีอิทธิพลอพยพตนเองเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ประชากรมาจากประเทศอังกฤษ นะครับ มาจากประเทศฝรั่งเศสเข้ามาอพยพอยู่ทางตอนเหนือนะครับ ส่วนชาวสเปนนะครับ ก็เข้ามาอยู่ที่หมู่เกาะดินแดนเม็กซิโกนะครับ อเมริกากลาง ที่มันจะแบ่งเป็นอะไรนะเมื่อกี้ครูบอกว่า นะแบ่งออกเป็น2ส่วนได้แก่แองโกลอเมริกาและก็ลาตินอเมริกานะครับ1และ2นะครับ ผิวขาวแล้วก็ผิวเหลือง การที่ชาวยุโรปอพยพเข้ามาครอบครอง และอพยพประชากรเข้ามาในทวีปอเมริกาเหนือ ย่อมทำให้สภาพสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าตนเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าแล้วนะครับ ยิ่งเข้ามามีอิทธิพล นะครับ ยิ่งเข้ามาการเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เรียกว่ามีอิทธิพลต่อความเป็นอยู่ของประชากรในทวีปอเมริกาเหนือด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ในส่วนของเรื่องพัฒนาการของการเมืองการปกครอง ก่อนที่จะสำรวจทวีปอเมริกานะครับ มีชนพื้นเมืองนะครับ ระวังออกข้อสอบนะครับ คุณอาจจะเอามาออกข้อสอบก็ได้นะครับ มีชนพื้นเมืองที่ตั้งอยู่ถิ่นฐานอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับ มีชนเผ่ามายานะครับ ถ้าครูออกข้อสอบเนี่ยเห็นไหมพูดบ่อยแสดงว่าอาจจะต้องออกข้อสอบแน่นอนนะครับ ชาวมายานะครับ อาณาจักร เอซเท็กนะครับ มีหลายชนเผ่า มีการต่อสู้กันเองเพื่อแย่งชิงดินแดนในการทำกิน แต่ละกลุ่มก็จะมีหัวหน้าชนเผ่าในการดูแล นะครับ จนมีการตั้ง นะครับ ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ ตั้งหัวหน้าชนเผ่าขึ้นมา ก็จะมีชนเผ่า เอซเท็กนะครับ ชนเผ่ามายานั่นเองนะครับ คริสตศตวรรษที่ 15 นะ ค้นพบในคริสตศตวรรษที่ 14 ก็คือ 1492 นะครับ โคลัมบัส ส่วนเวสปุชชีเนี่ยในปีคศ 1499 นะครับ ในคริสตศตวรรษที่ 15 อังกฤษเข้ามาสำรวจเพิ่มอีก ยึดดินแดนเขาอีกนะครับ ยึดเป็นอาณานิคม คริสตศตวรรษที่ 16 ฝรั่งเศสเข้ามาสำรวจยึดดินแดนทางตอนเหนือ นะครับ ในคศ 1521 ถึง 1550 เนี่ยนะครับ สเปนเข้ามาครอบครองดินแดนแถบเม็กซิโกลงไป ถึงอเมริกาใต้ทั้งหมดนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็เข้ามาครอบครอง เยอรมนีก็เข้ามาเป็นอาณานิคมของตนเองด้วย มีกี่ประเทศแล้วนะเนี่ยที่เข้ามายึดนะครับ มี1ประเทศ 2ประเทศนะครับ3ประเทศ นะ4ประเทศ5ประเทศ ตามลำดับ นะครับเข้ามายึดเอาอเมริกาเหนือเนี่ยเป็นดินแดนของตนเองเป็นอาณานิคมของตนเองนะครับค.ศ. 1607นะครับผ่านไปอีก100ปี ชาวอังกฤษนะครับตั้งอาณานิคมที่เจมส์ทาวน์ นะครับรัฐจอร์เจียเป็นแห่งแรก นะครับเจมส์ทาวน์ อังกฤษสามารถยึดครองอาณานิคมของตนเองได้ถึง13แห่ง นะครับถึง13แห่ง อังกฤษออกกฎหมายฉบับ ต่างๆเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากอาณานิคมซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชาวอาณานิคมเป็นจำนวนมาก อันนี้เนี่ยแถบยาวๆเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยคืออาณานิคมของอังกฤษทั้งหมดนะครับของอังกฤษทั้งหมดเราเรียกว่าเขาเรียกตัวเองว่าชาวอาณานิคม นะครับเขาเรียกตนเองว่าชาวอาณานิคม นะครับเรียกว่าชาวอาณานิคม ต่อมาเนี่ยอังกฤษเหมือนจะพ่ายแพ้สงครามอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับอังกฤษเหมือนจะพ่ายแพ้สงครามอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยนะครับก็เลยมีการออกกฎหมาย นะครับ ก็เลยมีการออกกฎหมาย นะครับก็เลยมีการออกกฎหมายเพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะ แสวงหาผลประโยชน์ นะครับเพราะว่าพ่ายแพ้สงครามเนี่ยมันจะต้องใช้เงิน ในการจ่ายนะครับค่าทำสงครามพ่ายแพ้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องใช้เงินพอจะใช้เงินปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีการรีดไถชาวอาณานิคมโดยมีการออกกฎหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากชาวอาณานิคมสร้างความไม่พอใจให้แก่ชาวอาณานิคม นะครับนำไปสู่การประกาศเอกราชนะครับหรือประกาศอิสรภาพ นะครับนำไปสู่การประกาศ อิสรภาพนะครับก็คือเหตุการณ์ปฏิวัติอเมริกานะครับเหตุการณ์ค.ศ. 1773 คืองานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตันนะครับชาวอาณานิคมทั้ง13อาณานิคมเนี่ย13รัฐเนี่ยซึ่งอยู่ในดินแดนอเมริกาเหนือที่โดนชาวอังกฤษเนี่ยยึดครอง เขาก็จะจำกัดนะครับเขาก็จะมีการจำกัดจำเกณฑ์นะครับสิทธิต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้านะครับ สาเหตุก็คือชาวอังกฤษเนี่ยพ่ายแพ้สงครามนะครับต้องการที่จะได้เงินนะครับไปเพื่อชดเชยสงครามนะครับจ่ายค่าเสียหายให้กับสงคราม ก็เลยมีการออกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายห้ามชาวอาณานิคมค้าขายกับต่างชาตินะครับ เพาะปลูกนะครับก็มีออกกฎหมายห้ามเช่นเดียวกัน ก็คือห้าม เพาะปลูกพืชนอกเหนือจากที่อังกฤษเนี่ยนะครับ บัญญัติไว้นะครับ การขนส่งก็เช่นเดียวกัน การขนส่งก็คือการที่ชาวอังกฤษเนี่ย หรือการที่ชาวอาณานิคมเนี่ยจะมีการขนส่งสินค้าเนี่ยจะต้องใช้เรือของชาวอังกฤษเท่านั้น สาเหตุที่ห้ามนะครับห้ามค้าขาย ก็ต้องมาซื้อของกับชาวอังกฤษนะครับ ห้ามใช้เรือชาติอื่นขนส่งนะก็ต้องมาเช่าเรือของชาวอังกฤษนะครับเพราะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะขายให้กับชาวอังกฤษนะขายให้กับชาวอังกฤษในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับเพื่อที่จะเอาไปเก็งกำไร นะก็เลยเกิดความไม่พอใจ ชาวอาณานิคมก็เลยลักลอบขึ้นไปบนเรือสินค้าของชาวอังกฤษ แล้วโยนหีบใบชาลงในน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็เกิดสงครามระหว่างชาวอังกฤษกับชาวอาณานิคมขึ้น เรียกว่าสงครามปฏิวัติอเมริกา ฝรั่งเศสนะซึ่งเป็นอริกันซึ่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันกับ อังกฤษอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามาช่วยฝ่ายอาณานิคม ในที่สุดฝ่ายอาณานิคมก็ชนะสงคราม สหรัฐอเมริกาจึงได้รับเอกราช นะครับ สหรัฐอเมริกาก็ได้รับเอกราช เห็นไหมครับ มันมีชื่อว่าสหรัฐอเมริกา สหมันก็คือคำที่มันหมายความว่ามากกว่าหนึ่งนะครับ เดิมเนี่ย13 รัฐเนี่ยมันอยู่ในอเมริกานะครับ มันอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนะ เมื่อเกิดความไม่พอใจเนี่ยก็เลยมีการเรียกร้องจึงเรียกตัวเองว่าสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นชนชาติค่อนข้างใหญ่ด้วย การประกาศอิสรภาพของอเมริกานะครับ การประกาศอิสรภาพของอเมริกา หลังจากที่สหรัฐอเมริกาได้รับเอกราช เมื่อปีคศ 1783 ก็มีการสร้างชาติ มีการวางรากฐาน มีการวางระบบของตัวเองขึ้นมาใหม่ นะครับ จนกระทั่งมีข้อขัดแย้ง
เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปลา
นะครับ ขออภัยในเสียงแทรกนะครับนักเรียน จนกระทั่งเกิดความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคมทางการเมืองของรัฐ ทางเหนือและทางใต้นะครับ จนเกิดการสงครามนะสงครามกันเกิดขึ้น หลังสงครามกลางเมือง สหรัฐอเมริกาก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีการซื้อที่ดินนะครับ มีการซื้อที่ดินอย่างที่ก็คือดินแดน阿拉สกาจากรัสเซียนะครับ สหรัฐได้ผนวกหมู่เกาะฮาวายเป็นมลรัฐรัฐหนึ่งของตนเองขยายดินแดนต่อไปเรื่อยๆ บทบาทในสงครามโลกนะครับ ในสงครามโลกครั้งที่1 สหรัฐอเมริกาประกาศตัวเป็นกลาง นะครับ สหรัฐอเมริกาประกาศสงครามต่อฝ่ายมหาอำนาจกลาง นะครับ ฝ่ายสัมพันธมิตรมีชัยในสงคราม นะครับ สหรัฐอเมริกามีบทบาท ในประเทศผู้ชนะสงคราม สามารถผลักดันและเกิดองค์การ นะครับ องค์การระหว่าง ประเทศนะครับ องค์การแรกก็คือองค์การสันนิบาตชาตินะครับ เกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่1นะ แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน พอเกิดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ย ก็เห็นว่าองค์การสันนิบาตชาติเนี่ยทำงานไม่เหมาะสม ทำงานไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานพอ ก็เลยยกเลิกองค์การสันนิบาตชาตินะครับ ก่อตั้งเป็นองค์การ สหประชาชาติเกิดขึ้น นะครับ สงครามโลกครั้งที่2 สหรัฐอเมริกานะครับ ได้ช่วยนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยส่งกองกำลังโจมตี นะครับ ต่างๆเนาะ ตรงนี้ครูไม่พูดแล้วกัน วัฒนธรรมนะครับ พูดถึงเรื่องของวัฒนธรรม สหรัฐอเมริกา ทวีปอเมริกาเหนือ มีขนาดกว้างใหญ่ จำเป็นที่ต้องมีคนจำนวนหลากหลายเชื้อชาตินะครับ ชนพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับ ก็คือชนมายานะครับ และชนที่อพยพมาจากชนชาติอื่นๆนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นสังคมที่ประกอบด้วยชนหลายเชื้อชาติ มีร่วมกันพัฒนาและสร้างสรรค์ประเทศให้เกิดความเจริญก้าวหน้า นะครับ เรามาดูเชื้อชาติภาษาศาสนา เชื้อชาตินะครับ อพยพมามีหลายเชื้อชาตินะครับ ชนพื้นเมืองดั้งเดิมนะครับ ชนพื้นเมืองดั้งเดิม ชนพื้นเมืองที่อพยพมาจาก ชนทวีปอื่นๆนะครับ มีชนผิวเหลือง นะครับ มีชนผิวเหลือง เผื่อครูเอาไปออกข้อสอบนะครับ ถามว่าชนพื้นเมืองดั้งเดิมของอเมริกาเหนือได้แก่ชนพื้นเมืองชนกลุ่มใดบ้าง นักเรียนอย่าลืมตอบนะครับ เอสกิโม อเมริเดียนนะครับ อเมริเดียน นะครับต่างๆ ภาษานะครับก็ต้องมีภาษาที่มากมายนะครับ มีภาษาที่มากมาย แต่จะใช้ภาษานะครับที่เป็นภาษาราชการก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส และก็ภาษาสเปน ซึ่งเป็นภาษาเมืองแม่ของตนเองนะครับ ด้านศาสนานับถือศาสนาคริสต์นะครับ นับถือศาสนาคริสต์ในนิกายนะครับ ก็คือนิกายโปรเตสแตนต์และก็นิกายโรมันคาทอลิกนั่นเองนะครับ ในด้านของเศรษฐกิจ ในด้านของเศรษฐกิจนะครับ แบ่งออกเป็นยุคสมัยก่อนที่อเมริกาจะเป็นอาณานิคมก็คือเป็นชนกลุ่มชนเผ่าต่างๆเนี่ยมีการทำการเกษตร เลี้ยงสัตว์หาของป่าหัตถกรรมนะครับ พอมาเป็นอาณานิคมของชาวยุโรปเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนเนาะได้รับการสนับสนุนเอาไปเอามาก็ได้รับการเอาเปรียบเบียดเบียนแบบนี้นะครับ ชาวยุโรปก็มาสนับสนุนให้ชาวนาอาณานิคมเนี่ยทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะครับ มีการขุดพบทองคำในหลายพื้นที่มีเหมืองทองคำนะครับ ภาคใต้ของทวีปก็จะมีการทำไร่ปลูกฝ้ายยาสูบนะครับต่างๆแบบนี้เป็นสินค้าที่สำคัญ ในส่วนของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นทวีปที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เนื่องจากมีธรรมชาติที่หลากหลาย ประกอบกับตั้งอยู่ในลักษณะภูมิอากาศที่ค่อนข้างดีนะครับ มีทรัพยากรที่สำคัญได้แก่ น้ำมันปิโตรเลียม น้ำมันก๊าซนะครับก๊าซธรรมชาติ แหล่งน้ำจืดป่าไม้ แร่ธาตุหลากหลายชนิดนะครับ สหรัฐอเมริกามีความเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านการเงินนะครับ ธุรกิจด้านการบันเทิง การสุขอนามัย หรือธุรกิจการประกันเนาะนะครับ อันนี้ก็คือความเป็นมาของสหรัฐนะครับทวีปอเมริกาเหนือนะครับ อันนี้ก็คือกิจกรรมนะครับ นักเรียนดูนะเผื่อครูเอามาออกข้อสอบนะครับ ข้อนี้นะครับเผื่อครูเอามาออกข้อสอบเด้อดูเด้อเพราะเหตุใดสหรัฐอเมริกาและแคนาดาจึงมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าประเทศอื่นนะครับ ไปศึกษามาเนาะนะครับ สรุปสักหน่อยหนึ่งนะครับ สรุปสักหน่อยหนึ่งทวีปอเมริกาเหนืออยู่ซีกโลกเหนือนะครับ มีลักษณะภูมิอากาศที่หลากหลายนะครับ ชนพื้นเมืองดั้งเดิมนะครูขีดให้นะครับ ชาวอินเดียน ชาวเอสกิโมนะครับ อังกฤษนะครับออกกฎหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทำให้อาณานิคมเนี่ยเกิดความไม่พอใจ จึงมีการเกิดสงครามปฏิวัติอเมริกา สุดท้ายชาวอาณานิคมชนะสงครามนะครับ สหรัฐอเมริกาก็ได้รับเอกราชนะฟังนะครับ ทวีปอเมริกาเหนือประกอบได้กลุ่มที่มีชนเชื้อชาติที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นชนผิวขาวชนผิวเหลืองนะครับ ชนผิวดำ เลือดผสม นับถือศาสนาคริสต์นะครับ อุดมไปด้วยทรัพยากรที่หลากหลายนะครับ เป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ สรุปนะก็คือจบแล้วนะครับในทวีปอเมริกาเหนือ อย่าลืมนะครับ เมื่อเข้าไปดูแล้วให้ไปเม้นใน YouTube เลยนะครับ ใน YouTube เลย ด้วยว่าเม้นชื่อไม่ต้องเขียนชื่อนะครับ เขียนเลขที่นะครับ slash ห้อง นะครับ เพราะว่าคนเข้าไปดูน้อยมากนะครับ โอเค สวัสดีครับ